Fishing man? He's fishing man.
This fishing man?
Yeah, see net.
Oh. In this place they make the fishing before.
Come in here.
ตรงหันนะคะ เป็นบ้านคนที่เขาถ้าเจ้าอาศัยอยู่นี่นะคะเนาะนี่ค่ะถ้าเจ้าอยู่บ้านจะไปอุ้ยชมบรรยากาศนะจ๊ะ
Whoa.
ว้าว
Go down, down, down.
อุ้ยนี่ไงอะไรนะผักชีนี่นี่นี่ย้อน
Mm, maybe.
นี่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 คอลันดา
Fall down.
นอตนี่แม่ย้อนผักชีพี่น้องนี่จ้ะ
Ja, bare titt da. Det er akkurat hvor du vil. Bare titt.
นี่มันผักชี บ่
Det er bare for at du har rått den sjøl i dag.
เดี๋ยวติสิให้เบิ่งใกล้ๆ
Du må holde.
นี่มันค่ะผักชีปลาเป็นบ่เนี่ยค่ะผักชีลาวเนาะผักชีลาวปลาจ้ะนี่ที่คิดว่าแม่นแหละอืมกินมีเกิดกินหอมเลยจ้ะกินหอมอยู่แต่บ่ได้หอมทอผักชีแม่จ้ะนี่เนาะ
Der er sånn stort der som pappa
เดี๋ยวตีให้พ่อใหญ่ย้อนเบิ่งตีคิดว่าแม่นผักชีลาวแล้วจ้ะนี่อะไรกะอันนี้นะคะที่เขาไปเค็ดขนมนี่เนาะเขาเรียกว่าตัวอีหยังก็คืออันนี้หอมๆจ้ะนี่
Hjemme.
ปุ๊บย้อนลูกสิผักชีอยู่ผักชีลาวฮะเอ๊ะบ่โซนี่เลยผักชีนี่สเปนใช่ไหมสเปน have many like this อันนี้ผักชีลาวจ้ะ
Hva er det?
ผักชีลาวอันนี้บัวบก
Det da?
เออนี่ใบบัวบก
Bo, bo, bo.
นี่ใบบัวบกเต็มเลยค่ะนี่นี่พี่น้องโอ้ยใบบัวบกก็มีเลยจ้ะผักนอกผักนอกอันนี้กินได้บ่ผักผักนอกอันนี้พี่น้องแม่บอกอันนี้กินได้บ่ค่ะ <laughs> ก็สิถามพี่น้องว่ามาเที่ยวสิมาหาผักปลาอยู่ เต็มอยู่ค่ะคุณน่ะผักชีลาวเพิ่นมันกินหอมแต่มันก็บ่ได้หอมแบบคือผักชีลาวปานใดนะจ๊ะโอ้นี่ได้ยอนไม้สลัดนี่ นี่ยอนไม้สลัดดูสิ this one I eat นี่ The name pop pop นะว่าเห็ดได้ละ
Palmas.
อ่าฮะ
City Las Palmas.
อืม
Yeah.
พ่อใหญ่บอกว่า big city ว่าซั่นว่าโอ้ยที่เห็น เดี๋ยวเด้ออันนั้นเหมือนต้นกระเทียมเลยนะคะนั่นน่ะ เบิ่งก่อนนี่พี่น้องป๊าดงามคักอู้สะออนเด้สะออนแห้งจ้ะสะออนมากเลยนะเนี่ย งามจริงๆเลย เนาะพี่น้องเนาะโอ้หนูตีกับสะออนข้าเจ้าค่ะสะออนสะออนพี่น้องเอ้ยอันนี้จ้ะถ้ามาเบิ่งหน่วยอันนี้พี่น้องป๊าดปุ้ยปกใหญ่เลยจ้านี่จะเอากลับไปนำจ้ะโอ้นี่ปุ้ยนะคะต้นเพิ่นต้นเพิ่นจ้ะโอ้มันอ๋อดอก ดอกแก้ว
You see here how many nice color.
โอ้ยนี่ ไงไม่ได้ไหน
Yeah, yeah.
โอ้สีฟ้าดอกแก้วจ้ะ
Here, come here.
เดี๋ยว